ชีวิตจะฉิบหายถ้าพลาดทำสามสิ่งนี้ หนึ่ง ถ้าเราคิดร้ายใครแล้วเขาไม่คิดร้ายตอบ สอง ถ้าเราด่าว่าร้ายใครแล้วเขาไม่ว่าร้ายตอบ สาม ถ้าเราทำร้ายใครแล้วเขาไม่ทำร้ายตอบ เตรียมชิบหายได้เลย เพราะอะไร เพราะนั่นอนุมานได้ว่าบุคคลเหล่านั้นอาจจะเป็นบุคคลที่มีศีลธรรม การที่เราไปประทุษร้ายคนที่ไม่ประทุษร้ายเนี่ยผลกรรมมันจะสะท้อนกลับอย่างเร็วมาก แล้วยิ่งเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงเนี่ยยิ่งต้องระวังมากๆเลย เว้นแต่เรากล่าวโดยธรรมโดยวินัย กล่าวอย่างมีเหตุมีผลและมีเจตนาที่ดี ในสาริยชาดกพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดประทุษร้ายคนผู้ไม่ประทุษร้ายเป็นคนบริสุทธิ์ไม่มีความผิดเลย บาปย่อมกลับไปถึงคนพาลนั่นเอง เหมือนกับละอองธุลีที่บุคคลเนี่ยซัดไปแล้วก็ทวนลมกลับมาฉะนั้น เพราะแรงอะไรก็ตามที่เราส่งไปเนี่ยแล้วเขาไม่ส่งมากลับเพื่อหักลบกัน แรงนั้นจะสะท้อนกลับมาหาตัวเราเองเต็มๆเหมือนเราโยนก้อนหินขึ้นไปบนฟ้า ฟ้าไม่รับก็กลับมาหาเราเอง ฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องพึงระวังก็อยากจะฝากเอาไว้